ตอนนี้นะคะ Oppa สตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเลขาลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงคิดบวก มีความรอบคอบดอกจันดอกจันขับรถยนต์เป็นตำแหน่งที่ 2 ตากล้อง ขอคนที่ถือกล้อง DSLR คล่อง ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆตัวติดอาจุมากับ oppa ไปเลย
เงินเดือนสตาร์ทที่ 23,000 มั่นใจ skill แค่ไหน เรียกมาเท่านั้นได้เลย เต็มที่จ่ายไม่อั้น ใครสนใจส่งเรซูเม่และระบุเงินเดือนที่ต้องการมาที่ ajummajobs@gmail.com
แล้วมาเป็นทีมงานปี 2025 กับพวกเรานะคะ อาจุมาสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองค่ะทุกคน เล่าก่อนว่าเขาอ่ะได้กลับบ้านไปนะคะ ประมาณ 3-4 วัน ระหว่างทางที่ทีมงานมารับเขากลับมาที่นี่นะกลับมากรุงเทพเนี่ย ทีมงานก็เล่าให้เขาฟังแปลกๆเว้ยว่าพี่ทัศน์ เปลี่ยนไป ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีอาการมาสักพักหนึ่งแล้วทุกคนแต่ว่าไม่หนักขนาดเนี้ยเขาจะเล่าอาการแรกของทัศน์ให้ฟังนะก็คือขี้หงุดหงิดมากๆเลยก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคือทัศน์มีอาการที่แบบไม่เหมือนทัศน์เลยทุกคนตั้งแต่ตอนที่เขาไปจีนกับทัศน์ใช่ปะกลับมาปุ๊บทัศน์ก็มีอาการแบบหงุดหงิดง่ายมากปกติทัศน์จะเป็นคนร่าเริงสดใสนะแล้วก็ไม่เครียดเลยทุกคนเห็นใช่ปะทัศน์เป็นคนบวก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 มากอยู่ดีทัศน์ก็เป็นคนลบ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 แบบอะไรไม่รู้อะแล้วพอกลับมาจากมาเที่ยวปุ๊บก็ยังมีอาการอยู่ดีทุกคน แต่เขาก็คิดว่าเอ้ยสงสัยทัศน์น่าจะอยากพัก เขาก็เลยบอกทัศน์ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราหยุดงานกัน แต่เดี๋ยวเขากลับบ้านไปต่างจังหวัดแล้วทัศน์อยู่เนี่ยแล้วก็หยุดงานเลย ทัศน์ วันนี้ถ่ายคลิปกันอะไรเงี้ย ก็จะแบบ มันจะมีสีหน้าความแบบพลังส่งออกมาว่าแบบ ไม่เอา ไม่ทำอยากพักอยากเล่นเกมอะไรเงี้ย แล้วพอตอนที่เขากลับมาอยู่ดีๆนะทุกคนทีมงานก็บอกเขาว่าพี่น้ำหนึ่ง พี่ทัศน์เขาเป็นอะไรไม่รู้ทำตัวเหมือนแวมไพร์เลย แวมไพร์อะไรเหรอแวมไพร์ยังไง ทีมงานก็เล่าให้ฟังว่าทัศน์อะล็อกประตูห้องเพราะเรียกนานมากกว่าจะเปิดใช่ปะพอเปิดเข้าไปทัศน์ก็อยู่แบบมืดๆอะปิดม่านปิดแสงทุกอย่าง แล้วก็หน้าหมองๆเดินออกมา อันนี้เขายังไม่ได้เล่าเรื่องของเขาให้ใครฟังเลยทุกคนเพราะเขารู้สึกมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะทีมงานเล่าปุ๊บ เขาก็แบบ เฮ้ยทำไมมันเป็นขนาดนั้นอ่ะ ทุกคนทัศน์เป็นคนที่แบบ friendly มาก friendly สุดๆในโลกนี้แบบเป็นคนเข้ากับใครก็ได้เว้ยเป็นคนเปิดรับมากแล้วก็แบบไม่มีทางอยู่ในห้องมืดๆแล้วก็เคาะประตูเรียกนานๆกว่าจะเปิดอ่ะมันไม่ใช่ทัศน์อ่ะทุกคนนั่งวิเคราะห์กับทีมงานว่าทัศน์มันเป็นอะไรวะแล้วอยู่ดีๆทีมงานอีกคนนึงเว้ยที่แบบว่านั่งไปด้วยกันก็พูดขึ้นมาว่าพี่ทัศน์อ่ะ ช่วงเนี้ย ทำไมเขาดูแบบ เหมือนโดนของ ทุกคนอาจจะรู้สึกงมงายใช่ปะเขารู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเว้ย แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงอะไอ้โดนของเขาก็ไม่ได้แบบเชื่อขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้ไม่เชื่อร้อยนะทุกคนก็ 80-20 ก็ได้ก็คือช่องทัศน์อะปกติจะไปพิสูจน์ว่ามีผีจริงๆหรือเปล่าทัศน์อาจจะมีเซตน้ำมนต์ทุกคนเชื่อป่าวว่าเซตที่เราเอาไปออกกองเวลาแบบไปพิสูจน์ผีถึงเราจะเป็นธีมสีชมพูแมวน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะน้ำมนต์ทุกอย่างเงี้ยถูกลงคาถาหมดเลยเว้ยให้พระลงมาอันนี้คือภาพหลังจากที่เขามาเลยนะทุกคน ให้ทัดกินขนมที่เขาซื้อมาให้ก่อนเนาะทีมงานก็แอบเอาน้ำมนต์ที่เราเคยปลุกเสกกันมาเอามาแอบพรมให้ทัดเว้ยพรมปุ๊บ ทัดก็ตกใจแล้วก็แบบ เอาอะไรมาพรมทัดอะไรอย่างงี้ มันก็ช็อกอะทุกคนแต่มันก็ทำเป็นยิ้มต่อด้วยความที่ตอนอยู่บนรถอะทุกคนทีมงานอะมีความเห็นเดียวกันว่าพี่ทัดอะโดนของเขารู้ว่ามันคือแบบมันคือเป็นยังไงนะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าแบบมันต้องมีอาการยังไงอะหลังจากที่พรมน้ำมนต์เสร็จทีมงานก็บอกเขาว่าพี่หนึ่งพาพี่ทัดไปวัดแล้วทัดอะทุกคนพูดไงดีอะเป็นคนที่ไม่งมงายอะสมมติเขาไปวัด100 ครั้งทัดจะไปวัดแค่ 0.1 ครั้งในชีวิต อยากให้ทัดเข้าวัดเว้ยแต่ว่าถ้าอยู่ดีไปบอกชวนไปทำบุญมันคงไม่ไปแน่มันน่าจะอยากเล่นเกมอยู่บ้านนะก็เลยบอกว่าทัดปีชงไปแก้ชงกันมันก็เลยยอมไปเว้ยก็คือเมื่อวานอะพาทัดไปแก้ชงมานะคะแต่จริงๆก็คืออยากให้มันเข้าวัดบ้างเผื่อมันจะแบบ มีอะไรแบบ บวกๆอะถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงนะเดี๋ยวเขาจะให้ทีมงานแต่ละคนพูดเลยว่าตอนเขาไม่อยู่มันหนักแค่ไหนนะทุกคนมีความเห็นว่ายังไงอะช่วยเขาคิดทีเขาไม่รู้เขาไม่อยากงมงายแนวนั้นอะแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมทีมงานถึงบอกว่าเล่นวนของก็ไม่รู้เขาเครียดเลยอะ <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยนี้พ่ออยู่บ้านเป็นไงมั่ง ไม่เน้นเราเน้นเดินผ่านต้องบอกทุกคนก่อนนะว่านี่ไม่ใช่คอนเทนต์ นี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่แบบว่า ไม่มีใครคาดคิดอะ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ เสียงอะไรหรอข้างบนหรอ อ้าว มันก็ได้ยินนะ ทุกคนคือจริงๆแล้วอะ ตอนที่เราไปจีนเว้ยอันนี้ไม่รู้เกี่ยวข้องกันไหมนะอันนี้แค่เล่ามาแชร์เนาะอันนี้คือภาพที่เกิดขึ้น คืออยู่ดีๆอะเซ็นเซอร์เว้ยก็ร้องว่ามีคนเดินผ่านทั้งที่บ้านอะถูกปิดหมดทุกประตูเลยทุกคนเราจะมีสัญญาณการขโมยแล้วทุกอย่างเลยแล้วทำไมเขามาเล่าตรงนี้มันอะ เขากลัวแล้วขนลุกเลย พัดก็เปิดกล้องวงจรดูเว้ยว่า อะไรวะ ใครมาเดินผ่านตอนดึกๆตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรเงี้ยสิ่งที่ทัดเห็นคืออะไรรู้ป่ะเป็นเงาเว้ยตอนแรกอะเป็นคลื่นก่อนเป็นคลื่นเหมือนแบบคลื่นอะไรไม่รู้อะแล้วอยู่ดีๆอะสักพักนึงมันดังอีกรอบนึงทัดเปิดเข้าไปอะเจออะไรรู้ป่ะทุกคนเจอเงาเป็นแบบชฎาทุกคนอยู่ตรงหน้าผาเลยเป็นแบบเหมือนผู้หญิงสวมชฎาสูงๆอะไม่ขนลุก เฮ้ กลัว ขนลุก ขนลุกขนลุกขนลุกไม่ขนลุกไม่หมดเลยค่ะขนลุกอะ ขนลุกขนลุกไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่ทัดอยู่บ้านคนเดียวมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่แบบแปลกๆไม่เหมือนทัดบ้าง
พี่ทัศน์ อยู่แบบมืดมากปิดผ้าม่านปิดไฟปิดประตูล็อกไม่ให้ใครขึ้นไปกวนเลยแล้วหน้าก็หมองคล้ำไปหมดเลยพี่
จริงเหรอเรารู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำเลยเหรอ
ใช่แบบพอแบบเคาะประตูเขาเปิดประตูมาปุ๊บไม่ใช่เขาเลยอะแบบหน้าหมองมากอะ
จริงไหมอ่ะ
ใช่
มันดูไม่มีออร่าเหมือนเดิมเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีความออร่าอะไรเลย
และอะไรทำให้เรารู้สึกว่าทัดโดนผีเข้าวะ โดนเล่นของอะไรเงี้ย
เขาไม่เหมือนเดิมอารมณ์เขาแปลกไปมันมีความแบบขุ่นมัวอยู่ในนั้น
หรอเราสัมผัสได้เลยเหรอ
ใช่
มันดูเหมือนพูดปกติแต่รู้สึกถึงความขุ่นมัวบางอย่าง
ใช่
เฮ้ย
มันไม่เหมือนคนเครียดแล้วพี่
ไม่เหมือนคนเครียดเหมือนคนโดนของเหรอ
ใช่
เนี่ยกลัวทัดแล้วอะ
หนูก็กลัว
ทัดมันจะปีนเพดานไหมอะ
โอ้โห
ดูหนังมากไป
หนูไม่เจออะไรมีแต่แบบพี่ทัศน์แค่แบบว่าดูบจอยกับการพบปะสังคมเฉย
ดูเป็น introvert ดีๆก็ดูเป็น introvert
ๆใช่ก็แบบไม่อยากคุยกับพวกหนูไม่ให้พวกหนูเข้าไปยุ่งด้วยอะไรเงี้ยปกติก็จะแบบชิลๆเฮฮาอันนี้คือใช่อย่างที่มันบอกให้แบบล็อกประตูไม่ให้ใครเข้าแล้วเขาก็กัน ไม่อยากสุงสิง feel นั้นแหละ
อารมณ์แบบเราอยู่บ้านคนเดียวไม่มีทัด feel นี้ปะ
ใช่ ใช่เหมือนเขาไม่อยากให้เราไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะพี่
ทำไงอ่ะอุ้ยเครียดนะเนี่ยแอบขำ มันไม่เคยเห็นทัดเป็นอย่างนั้นอะตอนคุยด้วยก็ตึงอะสายตาแบบดุมากอะ ตอนเรียกทัด แบบ อะไร อย่างเงี้ยเนาะ
เหวี่ยง
ใช่ปะเวียงทุกคนว่าไงทุกคนว่านี่คืออาการของคนโดนของปะ หรือมันแค่เครียดวะคนแบบ extrovert แค่เครียดจะเป็น introvert จ๋าได้ไหมอะเป็นไปได้ปะ
น้ำมนต์พี่
เราก็สาดไปแล้วอะ
เขาเราสาดไม่เต็มที่ไงเรา
จริงเหรอวันนั้นสาดไม่เต็มเหรอ
ใช่เราติดเกรงใจ
คนที่ศาสตร์เขามองอยู่นะแบบทำเชี่ยอะไรเนี่ยเป็น feel เนี้ยไม่ได้ joy ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เอาน้ำมนต์ใส่แทนน้ำเปล่าแล้วให้กินเลยดีปะ
จริง
หรอ เฮ้ย เนี่ยมันเป็นแบบนี้ทุกคนจุดเริ่มต้นของอาการของทัดอะเขาก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาตอนไหนนะทุกคนรู้ว่าทุกคนเขาทำยังไงดีหรือเขาต้องลองเอาน้ำมนต์มาให้มันกินจริงๆวะเขาไม่อยากทำอย่างนั้นเลยน้ำมนต์มันสะอาดไหมอะทุกคนเอาจริงเขาเครียดเนี่ย น้ำมนต์มันสะอาดไหมทุกคนลองเอาจริงเขาพูดตรงเขาไม่ได้เชื่อขนาดนั้นนะแต่ว่าลองดูก็ไม่เสียหายปะ เขาได้ยินเสียงถอนหายใจอะ
นี่เป็นไร เฮ้ยพี่อ้าว
ทำไมเป็นงั้นน่ะ ทำไมมันไม่อยากเปิดประตูให้เขาเลยวะ คนเมื่อกี้เขาตกใจเขารู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังเขาเลยหันไปมอง ไม่หรอกเขาน่าจะคิดมากเป็นไรป่ะครับ อ่ะ ทำไมช่วงนี้ใช้เสียงโมโนโทนบ่อยจัง
อยากพัก
เดี๋ยวทำน้ำอร่อยๆมาให้กิน ทุกคนเห็นใช่ป่ะอันนี้คือดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะ เมื่อวานโหดกว่านี้อีกสายตาแบบ เหมือนไม่มีอารมณ์อ่ะเหมือนไม่ใช่ทัด จริง มันอาจจะแค่เครียดก็ได้เว้ยทุกคนเขาไม่อยากทำเลย ปวดฉี่อะไงขวดนั้นแหละที่เขียนว่าน้ำมนต์ เราลองไปให้ทัดกินดูนะไอ้หยิบไม่ถึง นี่เราจะเขียนไว้ที่ ขวดเลยนะทุกคนว่าคือน้ำมนต์นะเพราะว่าเรากลัวเราไปกินกันเว้ย จริง แต่เขาจะมันไม่หันหลังมาแน่ เมื่อกี้ไฟไม่ได้กระพริบใช่ปะ เฮ้ย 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 ไฟจะเสียแหละ อ้าว หายเฉยติ๊ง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  นี่มันค่ะ อัลมอนด์ ดูก่อน อร่อยปะ ไปทิ้งให้หมดเลยนะพี่ ทำไงให้มันอาบอะ ทำไงอะ เอาไปล้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยจะบอกว่าอะไรอะ ถ้าอาบน้ำเอาน้ำมนต์มาล้างหน้า มันจะทำหรือ
ตอนที่พี่น้ำไม่ไหลพี่ก็ซื้อน้ำมาอาบเลย
เราต้องปิดชัตดาวน์น้ำทุกอย่างเลยเหรอ
ปิดวาล์วน้ำ
หรออันนี้เนียนสุดเลยปะ
ใช่ต้องปิดวาล์วน้ำเลย
แล้วเราก็เอาน้ำมนต์อะไปใส่ในขวดน้ำ
ใช่
ที่เป็นขวดน้ำปกติ
แผ่นนี้แล้วพี่
แผ่นนี้แล้วเนาะแล้วดูว่ามันเป็นไงเนาะอีกวันหนึ่งมันอาจจะเครียดเฉยๆก็ได้อาจจะไม่ได้โดนของก็ได้นะเว้ย
ดู ลองหลายๆวิธี
แล้วถ้ามันจะไม่ลงมาดูก๊อกหรอว่ามันปิดหรือเปล่ามันต้องลงมาดูแน่เลยแผนนี้ไม่น่าได้ มันต้องลงมาเช็คแน่ๆอะ
น้ำมันต์มันผสมอย่างอื่นได้ไหมพี่
เราจะ
เราแบบหวังดีแบบเตรียมน้ำอุ่นแห้แช่
เอ้ยความคิดดีมาก
หวังดีไงแบบ
เตรียมน้ำอุ่นให้แช่
ยอด
สุดยอดไม่ผิดหวังเลยว่ะ แค่ทุกคน อยากให้ทัศน์กลับมายิ้มให้เราที่สุดเลย ไม่ว่ามันจะเป็นสายวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์หรืออะไรก็ตามนะแต่เขาก็อยากให้มันกลับมายิ้มให้เร็วที่สุดนะทุกคนเขาจะลองดูละกันเพราะมันไม่อยากทำขนาดนี้เลยอะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้มันแบบเป็นอะไรเนาะลองดูกันแน่นอนทุกคนวันก่อนเขาเราแบบผสมน้ำในห้องน้ำขอ ให้มันมั่นใจอีกสักคนนึงแล้วกันเนาะ ว่าคนที่เจอทัศน์เขารู้สึกอย่างนั้นกันหมดเลยเหรอวะคนมันจะคิดเหมือนกันเลยเหรอวะเดี๋ยวเขาลองโทรหา คนที่แบบว่า มาเจอทัศน์นะ ว่าทัศน์แบบปกติไหมนะ
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล เราได้เจอทัศน์ป่ะก่อนที่จะมารับพี่อะ
เจอวันอาทิตย์พี่แต่วันอังคารที่ไปรับพี่ไม่ได้เจอก่อนไปรับครับ
มันดูปกติไหม
หมองอะพี่
มันดูหมองเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นคนทักตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ที่คุยกับพี่บนรถก็เลยเออจริงเลย
ความรู้สึกแรกมันเป็นยังไงวะตอนเห็นมันอะ
เป็นเพราะบรรยากาศด้วยนะพี่แบบเขาปลดล็อกห้องใช่ไหมเข้าไปมันจะมืดๆมีไฟท้องฟ้าม่วงๆชมพูชมพูแล้วก็แบบมืดๆใส่ชุดนอนอยู่อะไรเงี้ยพี่เขาจะดูหมองๆเหมือนไม่เหมือนพี่ทัศน์อะพี่
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
วันจันทร์พี่ทัศน์เข้ามาสตูตัดต่อครับพี่แล้วแบบว่าเข้าไปคุยกับเขาว่าแบบพรุ่งนี้ไปรับพี่น้ำหนึ่งอะไรยังไงผมพอเดินเข้าไปเขาแบบสู้ๆผอมๆหมองๆนะพี่ทำผมเซ่อๆหน่อยแบบ
ปกติทัศน์จะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นเลยพี่แบบอยู่นี่มา3-4 ปีผมเพิ่งเคยเห็นพี่ทัศน์เป็นแบบนี้ครั้งแรกเลย
โอเคโอเคขอบคุณมาก
ครับ
ทุกคน เหมือน นี่ไม่ใช่ความจริงใช่ไหม เดี๋ยวทำไมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยตอนแรกเขายังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเลยเขาแค่คิดว่ามันแค่เครียดอะทำไมทุกคนบอกว่าทัดดูไม่เหมือนทัดกันหมดเลยวะทุกคนเชื่อป่ะว่าตอนที่เขาคิดอันนั้นครั้งแรกมันแค่เสียงในหัวเขาแวบเดียวเท่านั้นเองว่าแบบไข่ ไม่เหมือนทัดเลย นี่ไม่ใช่ทัดนี่ไม่ใช่แฟนเขาแต่พอ1 2 3 4คนมาพูดแล้วมันไม่ใช่เขาคิดไปเองคนเดียวเว้ยถ้าวิทยาศาสตร์ เขาว่ามันต้องแต่มันก็หยุดต้อง2 อาทิตย์แล้วนะแต่ถ้าไสยศาสตร์เหรอลองดูก็ได้วะมันจะได้ผลเหรอทุกคน นี่มันยุค 2025 นะลองดูก็ได้ น่ากลัวมากแมวฉัน มันจะเป็นไปได้ไงวะทุกคน มันจะไปดูที่ไหนมา ว่าใครจะไปทำใส่มัน คนเขาไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้เลยจริงแต่เขากำลังผสมน้ำใส่น้ำมนต์ให้แฟน แต่เขาไม่ได้เชื่อจริงๆนะทุกคนเขาไม่เชื่อจริงๆเสียอะไร โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะใส่น้ำมนต์ลงไปค่ะ ใส่ให้มันอาบแล้วกัน ถ้าแฟนหนูโดนของจริงๆขอให้ถ้าเขาได้อาบน้ำมนต์นี้ กลับมาเป็นทัชชี่คนเดิมด้วยเธอขอให้สิ่งไม่ดีจงออกไป สิ่งที่ทำร้ายทัชจงออกไปแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของการโดนของหรืออะไรก็ตามที่มาเข้าตัวทัชขอให้ทัชชี่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สาธุ เราใส่บับเบิ้ลบาร์เข้าไปด้วยไหมมันจะได้ดูแบบ น่ารักน่ารักอ่ะ มันจะได้ดูแบบน่าอาบนานๆทุกคนเขามานั่งคิดๆแล้วเว้ย เขากลัวว่ามันจะแบบเอาน้ำในอ่างมาล้างหน้าน้ำมนต์มันเข้าตามันจะเห็น สิ่งที่มองไม่เห็นอะดิถ้ามันเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นขึ้นมาเขาคงรู้สึกผิดมากอะเคยมีหมอดูทักทัดนะทุกคนว่าแบบแค่ทัดพูดว่าอยากเห็นทัดก็จะเห็นเลยเว้ยไม่รู้ว่าถ้าทัดล้างหน้าด้วยน้ำมนต์แล้วมันจะ เห็นหรือเปล่าอะไรสักอย่างเขาก็เลยคิดว่าต้องหาวิธีทำให้ทัดไม่เอาน้ำมนต์ไปล้างหน้าทุกคน ใช่ปะบาสบอมเข้าไปดีกว่าทุกคนให้มันดูแบบ ใครก็จะเอาบาสบอมไปล้างหน้าถูกป่ะน้ำในอ่างอะบาสบอม น้ำมนต์ โอ้ไม่ลึกก็กรีไม่ลึกก็กรีไม่ใช่ละเหมือนแม่มดปรุงยาเลยอันนี้แหละปลอดภัยกับมันสุดมันจะได้ไม่เอามาล้างหน้า อุ้ย อะไรอะ ทุกคนได้ยินไหม คืออะไรครับเนี่ยวันนี้ มันจะมาไหมอะ น้ำมันจะไม่อุ่นแล้วนะ มันจะเย็นแล้วนะทุกคน อันนี้คือแบบ นี่คือเราอะ ไม่ขึ้นมาเลย อ่ะทัด เล่นเกมเสร็จแล้วเหรอ นี่เขาเตรียมน้ำอุ่นไว้ให้ทัดไปอาบดิจะได้สบายๆเห็นช่วงนี้เครียด
ทำอะไรกับน้ำมัน
ๆฮะ น้ำไหน ทำไมหรอ
มาประตูใช้ถึงนี้ มา
มีห้ามล้างหน้านะ ห้ามเอาน้ำในอ่างล้างหน้านะ ก็ มันเป็นไอ้นี่ไง bubble bath มันล้างหน้าไม่ได้ นี่นั่นแหละน่ากลัวช่วงเนี้ยนะต้องกลัวแล้วเขาจะร้องไห้แล้วอ่ะ พัดปีนหลังคาปะเนี่ย มันเข้าไปแล้ว เมื่อกี้มันมายืนอยู่ข้างหลังเขาอะแล้วก็ เขาตกใจเลย จริง เข้าไปอาบแล้ว หวังว่าทัดจะไม่เอาล้างหน้าล้างตา ห้ามล้างตาสวยเลย เขาคิดว่า ถึงมันไม่ใช่ผี
โอปป้า and อาจุมะมีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก โอปป้า and อาจุมม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้